ให้พี่โตเล่นเป็นมาเล่นกับน้องเจมส์จีได้ไหมเราก็บอกว่าได้เลยครับอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซ้อมกันครับเจมส์จีน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่ว่าเจมส์จิเขาร้องเพลงได้ดีเลยนะอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าเขาบอกเขาติดตาม รายการ Piano Nine อยู่แล้วผมก็เลยได้ทีเลยครับเข้าจังหวะเลยผมก็เลย
เชิญ
ชวนเลย ก็ผมคิดว่าเป็น Piano Nine จะได้เป็นที่สำหรับไม่ใช่เฉพาะศิลปินอย่างเดียวละเราจะได้เชิญคนที่อยากร้องเพลงนี้ร้องเพลงได้มาได้ด้วยครับก็เร็วๆนี้คงติดตามเจมส์จีใน Piano Nine เร็วๆนี้ครับ
อันนี้คือเขาล็อกคิวให้แล้ว
ล็อกคิวเลยเอ้าพอเขาซ้อมปุ๊บแล้วเขาบอกว่า พอเขาพูดเกริ่นมาบอกว่าพี่โตครับผมดูรายการของพี่ตลอดเลยครับ Piano Nine
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับคุณสิริรัตน์พงษ์พานิชครับ
ได้แบบได้ทางไง ก็เลยเชิญมาเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับวันนี้เราร่วมเดินทางกัน
ถามถึง moment ที่ไปเตะบอลกับพี่แจ็คหน่อยเป็นไงบ้าง
ไป
มา 10 ปีแล้วนะครับแล้วเราก็มาเฉลิมฉลองร่วมกันแบบนี้อย่างที่คุณศิริรัตน์บอกไปนะครับที่ญี่ปุ่นอยู่มา 50ปีแล้วเราก็อยากจะเติบโต
เตะบอลกับพี่แจ๊คครับ อ๋อพี่แจ๊คน่ารักน่ารักมากครับก็ ทางพี่วินิตโทรมาชวนบอกว่าไปเตะบอลนะครับบอกว่าพี่แจ๊คอยากเตะบอลมาเตะบอลหน่อยอะไรครับ เขาน่ารักมากเขาได้เจอครั้งแรกเขาก็เดินมา
20 30 40 50 ปีกันต่อไปนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับเราก็พร้อมจะมอบความสุขและสุขภาพดีให้กับคนไทยอย่างแน่นอน
เกาะบ่าเขาบอกว่า ทำไมอยู่ใส่สีขาวว่าไม่ใส่สีเดียวกับอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยอยู่อย่าวิ่งเยอะนะอะไรเงี้ยก็คือเป็นคนที่น่ารักครับผม
หลายคนดูเกรงๆพี่โตเก่งไหมคะ
นะครับและทุกท่านนะครับยังสามารถร่วมเป็นเมจิบัลแกเรีย
ก็
Healthy Citizen ได้
ไม่เก่งนะ มันดูเขินๆมากกว่าเพราะมัน
ในงานของเรานะครับเมจิบัลแกเรีย Healthy Works งานของเราจะจัดจนถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับและเมจิบัลแกเรียมีจำหน่ายทั้งแบบถ้วยรสกลมกล่อม
เขามีออร่ามากอ่ะก็เลยเวลาดูอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกว่า เราเขินๆอ่ะเพราะว่าแบบผู้ชายกันเองมองยังรู้สึกว่าโอ้คนนี้หล่อจังอะไรเงี้ย
รสธรรมชาติรส Golden Honey
วันนั้นเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมคะพี่โต
ครับ
สูตรไขมัน 0% Light and Mild
เขาเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ไหม
เหมือนกับเหมือน
เน้นจุดแตกต่างความเป็นโยเกิร์ตเนื้อแน่นแต่ว่าเนียนนุ่มนะครับที่ปราศจากสารคงตัว
ในกล้องเลยครับแล้วดูในกล้องหล่อไงตัวจริงเขาก็หล่อมากครับ เป็นผู้ชายยังเขินๆแบบ มันไม่เก่งหรอกมันเขินนะมันแบบเป็นผู้ชายยังเขินเลยอะครับ
อร่อย ได้ประโยชน์จาก UCD LD
มีจังหวะที่เราได้ส่งบอลให้พี่แจ็คบ้างไหมคะ
อยู่คนละทีม
81 แล้วก็น้องใหม่
อ๋อ
อยู่คนละทีมครับอยู่คนละทีมครับ
ล่าสุดนะครับเพิ่งวางขายกันไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับกับบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต
แล้วมีนัดครั้งต่อไปไหมว่ามาเมืองไทยมาเตะบอลกันอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับถ้าเกิด
and fruit โยเกิร์ตแบบ2ชั้นนะครับรสสตรอเบอรี่และรสพีชด้านบนเนี่ยก็มาอร่อยกันกับโยเกิร์ตของเมจิบัลแกเรีย
เตะบอลเนี่ยผม ให้สำคัญการเตะบอลมากกว่าการทำงานอยู่แล้วครับ เมื่อไหร่ชวนมาเตะบอลเนี่ย พยายามไม่ว่างก็จะเคลียร์คิวให้ว่างครับ
ด้านล่าง เป็นชั้นผลไม้ที่เข้า
ครับ
มันมี moment พิเศษอะไรระหว่างเราอะกับเขา
กันได้ดีแล้วก็มีประโยชน์รสชาติอร่อยลงตัวมากๆเลยนะครับส่วนแบบเป็นขวดก็มีเช่นกันเป็นโยเกิร์ตดื่มได้
ผมว่าวันนั้นน่ะมันไม่ได้เฉพาะ พี่แจ๊คคนเดียวเลยผมว่า moment ของการที่มันเป็นงานที่เร่งด่วนมากแล้วรีบรับโทรชวนกันโทรชวนกันน่ะ
เนื้อเข้มข้นนะครับรสกลมกล่อม รสวาวเบอรี่สูตรไขมัน 0% Light and Mild สูตรไขมัน
ผมได้เจอแบบ นอกจากแจ็คแล้วผมได้เจอ
0% รสสตรอเบอรี่สูตรไขมัน 0% รสแอปเปิ้ล
น้องกราฟ ได้เจอโอ๊ตปราโมทได้เจอ
แล้วก็พิเศษอย่างที่พี่ต้นบอกไปเมื่อกี้นะครับออกใหม่ล่าสุดเลยเฉลิมฉลองครบรอบ
หลายๆคนที่รีบโทรมาแล้วรีบมาเตะบอลด้วยกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น
10 ปีด้วยกันนะครับนั่นคือรสมังคุดนั่นเอง
บรรยากาศ ที่อบอุ่นได้เจอพี่น้องในวงการเตะบอลด้วยกันครับผม
จริงๆวันนั้นคือมีงานหรือว่าว่างพอดี
จำหน่ายในจำนวนจำกัดนะครับ
วันนั้นจริงๆแล้ว
ฉลอง 10 ปีเมจิบัลแกเรียในประเทศไทยทุกท่านสามารถหาซื้อได้เลยนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำใกล้บ้านคุณ
มีงานตอนเช้าครับแล้วก็รีบเร่งบอกให้เขาถ่ายให้รีบเสร็จครับเพราะว่าผมไม่เตะบอลครับ อย่าไปบอกเขาสิเดี๋ยวเขาว่าผม
ก็คือเอาคิวเตะบอลเป็นหลักเลยวันนั้น
นั่นเองนะครับ วันนี้ครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านเนี่ยจะได้พบความรู้ความสนุกสนานและก็ประสบการณ์ดีๆร่วมกันกับเมจิบัลแกเรียนะครับ
ก็ปกติแล้ว เตะบอลเป็นสิ่งที่ผมแบบเอาการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผมอยู่แล้วผมก็ค่อนข้าง ให้เวลากับตรงนี้ครับ
ถือว่าเป็น
ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดี
หนึ่ง moment ประทับใจกับ
เป็น moment ที่ประทับใจครับน่ารักครับเข้าใจเลยทำไมคนถึงรักเขา
และเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพวันนี้ผมดีเจอ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
อะไรเงี้ย คือนอกจากหล่อแล้วเขายัง nice มากกับทุกๆคนนะครับ
หัวเปียกเหงื่อท่วมก็หล่อ
โอ้หล่อเป็นผู้ชายอยู่ใกล้ยังเขินเลยผมบอกจริงๆ
เสียอาการด้วยเหรอ
เขินเขาอยู่ดีเขามาเกาะบ่าอย่างเงี้ยเราก็ อยู่ดีเรามีผู้ชายมาเกาะบ่าใกล้ก็รู้สึกเขินนิดนึงนะอะไรเงี้ยแต่น่ารักมากครับ
ถามถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาก่อนเป็นยังไง
ครับก็ขอบคุณสำหรับการตอบรับในเปียโนใน The First Concert นะครับที่ดีมากๆเลยครับตอนนี้แล้วเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งแล้วครับด้วยความที่เปียโนไอเนี่ย เราเลยผมเลยแยกรุ่นเลยรอบแรกที่เล่นไปแล้วเนี่ยเป็นรอบวัยรุ่นนะครับก็จะขอบคุณสำหรับการตอบรับอย่างดีมากๆครับตอนนี้เดือนตุลาคมเราจะมีเปียโนไอ and the Legend ครับก็จะเป็นการรวมตำนานเลยครับก็คือจะมีพี่
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับน้องเจมส์ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับร่วมกับ partner คนสำคัญของทางเมจินะครับ
กบทรงสิทธิ์ พี่ปุ๊อัญชลี พี่ปั่นอาแต้มชลัดพี่ต้นสุชาติ มีคุณพ่อด้วยครับแล้วรวมไปถึงสาวๆด้วยครับ
ลำดับต่อไปนะครับท่านแรก
นานๆที่เราจะมีคอนเสิร์ตที่เราสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปดูได้อะ
ขอเรียนเชิญพี่เติ้ลด้วยนะครับขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็เลยคิดว่าอยากจะเล่นคอนเสิร์ตเปียโนกับศิลปิน
และขอเรียนเชิญทีม
ในตำนานเหล่านี้ครับ
บรรยากาศมันจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วยังไงบ้าง feeling อะไรอย่างเงี้ย
7-Eleven จากบริษัท CPO จำกัดมหาชนขึ้นบนเวทีนะครับ
บรรยากาศจะแตกต่างอยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วเปียโนไอเนี่ย ทุกๆบทเพลงทั้งคอนเสิร์ตจะโดนเล่าเรื่องด้วยเปียโนอยู่แล้วนะครับแต่แค่พอศิลปินที่มา แนวเพลงและรุ่นและมันแตกต่างกันไปเนี่ยวิธีโชว์ก็จะเปลี่ยนไปหน่อยแต่ผมคิดว่าคอนเสิร์ตเนี่ยตั้งใจให้เป็นคอนเสิร์ตที่เราสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาที่บ้านมาดูด้วยกันได้ในปีปีหนึ่งจะมีสักกี่คอนเสิร์ตที่เราสามารถกลับไปบ้านแล้วแบบแม่ไปดูคอนเสิร์ตกันเถอะคุณอาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเถอะอะไรเงี้ยแล้วไปนั่งแล้วรู้จักกันทุกๆเพลงอะไรเงี้ยผมเลยอยากจะจัดตรงนี้ครับแล้วผมคิดว่าน่าจะมีความสุขกันทั้งครอบครัวครับ
เตรียมงานถึงไหนแล้วคะ
เตรียมงานตอนนี้เรียบร้อยค่อนข้างพร้อมหมดแล้วครับผมก็น่าจะเปิดขายบัตรวันแรกวันที่ 9 กันยายนนี้ครับคอนเสิร์ตจะเล่นในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมครับที่ไบเทคบางนาครับ
ก็คือเหมือนแบบว่าดูอันที่แล้วแล้วก็ยังดูอันนี้ได้อีก
ดูครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าวัยรุ่นมาดูครั้งนี้ก็ได้เพราะว่า ทุกๆเพลงที่ร้องมาเรารู้จักทุกๆเพลงครับแล้วก็ศิลปินในตำนานแต่ละท่านเนี่ยคือเราไม่ค่อยได้เห็นเขาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่บ่อยๆครับผมแล้วโดยครั้งนี้เนี่ยมีเปียโนเป็นคนเล่าเรื่องด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยก็คือครอบครัวผมเองก็คือคุณพ่อก็จริงๆคุณพ่อ ก็บอกไม่อยากขึ้นแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยผมก็บอกคุณพ่อขึ้นเถอะเราเป็นลูกเราก็อยากเล่นกับคุณพ่อแล้วก็คุณพ่อขึ้นเล่นกับผมเถอะอะไรเงี้ยนอกจากคุณพ่อแล้วก็อาจจะมีนักร้องรับเชิญคนอื่นครับในครอบครัวขึ้นร้องด้วยครับ
อันนี้ถือว่าแบบเป็นแขกคนไหนที่แบบเซอร์ไพรส์ยอมมาให้เราแบบหรือว่าเชิญยากที่สุดเลย
เชิญยากที่สุดไม่ใช่คุณพ่อครับเชิญยากที่สุดเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ตอนนี้เขาร้องเพลงทุกวันเลยครับในรายการนะครับ เขาร้องทุกวันในรายการจนพอผมบอกจะมีคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยไม่มีใครถามแขกรับเชิญทุกคนถามเลยว่า น้องไบร์ทจะร้องเพลงไหมคะ ทุกคนถามเลยน้องไบร์ทจะร้องเพลงไหมคะ
อ่า
ก็
ขอบคุณครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญทีมท็อป
เดี๋ยวจะไปเชิญให้นะครับเขา
จากบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดครับ
คุยยากนิดนึงศิลปินคนนี้เขาแบบคุยยากนิดนึงครับเขาร้องเพลงทุกวันเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยว่าง
เขาเรียกค่าตัวแพงเหรอ
เขาเรียกค่าตัวแพงครับคนนี้เขาเรียกค่าตัวแพงก็เลยต้องแต่กะว่าจะเชิญเขานะเพราะว่าผมคิดว่า แฟนคลับหลายๆคนคงอยากฟังเขาร้องเพลงเลยครับ
คือเขาออกเขาเวลาอ่านข่าวเขาร้องเพลงไป
เขาร้องเพลงบ่อยกว่าผมอีกครับตอนนี้ไปไหนมีแต่คนบอกว่า พี่ฟังน้องไบร์ทร้องเพลงทุกเช้าเลยค่ะเนี่ยครับผม
บอกเขาหน่อยว่ามีแฟนๆเรียกร้องขนาดไหน
ผมบอกเขาแล้วว่ามีแฟนเพลงเรียกร้องเยอะครับเขาก็บอกไม่มีปัญหาเลยแต่ค่าตัวจะแพงหน่อยนะแค่นั้นเอง
ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทีมแมคโคร
ต้องจ่ายค่าตัวเป็นอะไรคะ
ครับ
ครับบริษัท CP
ต้องจ่ายค่าตัวเป็นอะไรคะ
โอ
Axtra จำกัดม้หาชนครับ
ให้ไปหมดแล้ว นะ
เดี๋ยวรอลุ้นน้องว่าจะได้มีโอกาสไหม
รอลุ้นครับว่านอกจากศิลปินในตำนานแล้วนะครับจะมีศิลปินรับเชิญในตำนานอีกหนึ่งท่านขึ้นมาหรือเปล่าครับผมแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนก็อยากเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ฝากวัยรุ่นรุ่นเรานะครับฝาก กลับไปบอกใช่ให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปกดบัตรให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้บอกว่านานๆที่เราจะมีโอกาสได้พาคุณแม่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันน่ะก็เลยอยากจะพาอยากฝากคอนเสิร์ต Piano I and the Legend ไว้ด้วยครับครั้งที่
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญทีมบิ๊กซีบริษัทบิ๊ กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนครับ
Piano I and the Legend วันที่ 7 ตุลาไว้ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะ
มันพูดไปมันไม่ค่อยได้ยินขอโทษทีนะพูดลำโพงดัง
วันนี้เบาแล้วเมื่อวานดังกว่านี้อีก
ครับ